ไปตลาดเจเจมอ ไปตลาดเจเจมอ
ไปห้าง
โอ้ผู้ใดว่าไปห่างก็มันมาซื้อของย่างตลาดก็เนาะ ต้องไปตลาดก่อนแล้วก็มาห้าง
ตลาดนี่อย่างมันเป็นตลาดอะไร
มันบ่มีจตุจักรตอนเย็นมันมีแต่เสาร์อาทิตย์
สวัสดีครับ
สีผมมันคือ
ยอมมาอยู่ หายไปนานในเพจนี้นะฮะกดไลค์กดแชร์ให้ ให้ไปดูนะครับเพจเลย สวัสดีครับตอนนี้มาอยู่ที่กทมแล้ว ครับแล้วไม่โต ใช่ กดไลค์กดแชร์แน่พี่น้องเอาเปิดการมองเห็นแน่ประชากรเฮา ก็ได้พอกันโดนเพจจักรพันธ์นะครับ สวัสดี130ท่านนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ ครับ ประชาสัมพันธ์ผู้พี่น้องนะครับวันที่ 9หรือพรุ่งนี้นะครับเรามี ทำการแสดงอยู่กรุงเทพ9กับ10 2วันคุณลำพูนอาจจะท่านอยู่นะครับ9กับ10 2หมู่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับทำการแสดงอยู่กรุงเทพวันที่9พรุ่งนี้อยู่ที่หมอชิต2วันที่10อยู่ที่ ตลาดรวยทรัพย์ ตลาดรวยทรัพย์นะครับบางพลีครับพี่น้องครับ ผู้ใดที่อยู่ไกลมาให้กำลังใจนะเวทีไหนเด้อนะครับพี่น้องกรุงเทพ ส่วนคนที่ บ่ได้อยู่แถวโซนกทมแต่ว่าอยากให้กำลังใจก็สามารถซื้อไลฟ์สดเหมา ได้เลย2วัน นะครับ เหมาได้เลย2วันนะครับ วันที่9กับวันที่10เหมาได้เลยครับ
เจเจมอจาก
เอากระเป๋า เอาไหม2 มือนะครับพี่น้องครับ2 มือเด้อไลฟ์สด2 วันนะครับ อะไร เอาก็นี่ไงก็ แยกอยู่ตรงนี้ สองมือนะครับพี่น้องครับไลฟ์สด2 วันนะครับ พี่น้องครับโอ้
แต่การรวบรวมมวลสารแตกต่างกัน
ยผมเนี่ย
พิธีที่ทำ
ลมเฮีย
ค่าจัดทำงานค่าเชิญ องค์พระต่างๆมาทำให้ราคาเนี่ยแตกต่างกันผมถามนิดนึง
นั่งหลังมาจับก็เหรอเป็น
เจอกันพรุ่งนี้เด้ออุ้ยเจอกันครับสวัสดี200ท่านนะครับเอาเพจเอาอันนี้มาปัก
ครับแต่ละองค์เนี่ยนะครับอาจารย์เอ เช่ามาจากไหนยังไงครับ
เพจอะไรจักรพันธ์ ผู้ใดว่าท่านในสื่อบานแห่งกำลังใจนะครับ2 วันเมา2 วันนะครับวันที่9กับวันที่10อยู่ที่กทมนะครับวันที่9อยู่หมอชิด2วันที่10อยู่ตลาดรวยทรัพย์บางพลีนะครับ ซื้อบัตรเขากลุ่มปิดให้กำลังใจเดี๋ยวผมเอาลิงก์มาปักให้พี่น้องทางเพจจักรพันธ์นะครับที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรนะครับ เดี๋ยวผมปักลิงก์ให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
บอกเลยบอกว่าที่ซื้อมา10 บาทนะแต่ถ้าซื้อกับผมต้อง3,000
กำลังใจอยู่ใส่เหมือนน้อ
ไม่อาจารย์ผมขอถามหน่อยอาจารย์
เพจปักเรียบร้อยแล้วนะครับปักลิงก์เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องซื้อบัตรได้เด้อนะครับ ซื้อบัตร2 วันให้กำลังใจกันเด้อนะครับผู้บ่ถิ่มบ่ปากัน200กว่าท่านนี้นะครับที่กำลังรับชมอยู่นะครับขอกำลังใจพี่น้องเนี่ยนะครับกำลังใจหดหน่อยลงเป็นกล้องใหญ่นะครับเป็นกล้องของเอียงก่อนทีมยังก่อน ฮะ กล้องทีมอะไร
DSB Live
ฮะ
DSB Live เหมือนเดิม
กล้องทีมไลฟ์เหมือนเดิมนะครับทีมเกาเฮ้านั่นแหละนะครับ เป็นทีมกล้องใหญ่เด้อนะครับเป็นกล้องใหญ่นะครับวันที่9กับวันที่10เป็นกล้องใหญ่ ครับ ตอนนี้พระท่านได้คากล้องอยู่นะครับขอกำลังใจพี่น้องของกลุ่มเด้อ นะครับ ขอกำลังใจพี่น้องเข้ากลุ่มหน่อยนะครับขั้นกำลังใจหน่อยถ้าเบิ้งแล้ว พี่น้องบ่ได้ให้กำลังใจวันที่9วันที่10วันที่24อาจจะไม่มีไลฟ์สดนะครับอาจจะบ่ได้ไลฟ์สดให้เบิ้งเด้อนะครับเพราะว่า ผมมีเงินจ่ายค่ากองเขานะครับ บอกตรงๆนะพี่น้องนะครับพูดตรงๆนะครับ ขั้นพี่น้องเดิน บ่อินกับไลฟ์สดแล้วบ่ได้ คือบ่ได้เบิ่งในทางไลฟ์สดแล้วนะครับผมก็สิบ่ได้ไลฟ์นะครับปิดวงก็อาจจะบ่ได้ไลฟ์นะครับ24อาจจะได้มีไลฟ์นะครับพี่น้องบ่ได้ให้กำลังใจวันที่9วันที่10แล้ว นะครับ บ่แจ้งเตือนนะครับแม่นพี่น้องบ่แจ้งเตือนพี่น้องกดไลค์กดแชร์เด้อกดแชร์ออกไปนะครับ ไปหารอกินข้าวกินน้ำพี่น้องเพราะจะ มาฮอดประมาณมาฮอดกรุงเทพประมาณ จักทุ่ม ตีหนึ่งเที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับ มาถึงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวไปหากินข้าวกินน้ำก่อน นะครับ200 กว่าท่านนี้นะครับผู้ใดที่ได้ยินข่าวแล้วประชาสัมพันธ์พรุ่งนี้ไลฟ์แล้วนะครับพรุ่งนี้เราจะมีไลฟ์สดกลุ่มปิดแล้วนะครับพี่น้องครับซื้อบัตรให้แน่เด้อ เหมา2 วันนะครับเหมา2 วัน FC จากมาเลเซียโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ เหมาให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเหมาให้แน่นะครับ
อาจารย์ผมถามเลยครับอาจารย์
ขอกำลังใจพี่น้องพี่น้องในกลุ่มบ้านเฮา เฝ้าออกมาเด้อเฝ้าซื้อบัตรเข้ามานะครับ รีบซื้อบัตรเข้ามา โอเคครับมันเสียงเบาเอาแค่นี้ไว้ก่อนนะครับถ้างั้นก็จะปิดไลฟ์แล้วนะครับ
ขอร้องอย่างหนึ่งนะ